เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับ เพิ่นอยู่นี่ครับ นี่ นี่ อุ้ย ดอกนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง พู้น สวัสดีครับ ผมบ่าวอุบลลูกอีสานครับ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง เพิ่มเติมครับมื้อนี้ครับ นี่ ผมถือจองใหญ่มาเฮ็ดหยังนะครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ว่าผมถือมาเฮ็ดหยังนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ปาด ให้ก็ป่าแตกแล้วครับ ป่านี่ครับ อันนี้เพิ่นพ้อเห็ดครับ พ้อเห็ดอยู่นี่ป่าแตกแล้วครับพี่น้อง เอ้ย
ดอกเดียวกัน
บางนี่ป่าแตกเลยบาดนี้
มาอีกดอก อ่ะ สบายยังเด้
คุณนะครับ มันขวด <laughs> โอ้ย แตกเลย รถแทนนี่ รถกับแมคโครพรวนดินเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ย
โอ้ย บางเรื่องนี่กำลังได้แล้วค่ะเด้อ
ครับ ใส่ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ ได้ 10 กว่าดอกแล้วครับพี่น้อง พู้น
โอ้ย ลูกบนข่อยบ่ยาก จ้อยสดอยู่หั่นละน้อง เอ้ย หลายอย่างสิแกงสู่กิน
<laughs> พี่เพิ่นว่าถ้าเพิ่นได้หลายเพิ่นสิมาแกงสู่ผมกินนะครับ พี่กำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่ <laughs> ขวดใหญ่แล้วครับพี่น้องเบิ่ง เออ เบิ่งครับ มื้อนี้เฮาพากันมาหาเห็ดเผาะนะครับ ผมก็บ่ทันได้จักดอกดอกครับพี่น้องครับ นี่
ครั้งแรกครับ มาครับ
มาเบิ่งกันนะครับ ผู้ใดสิพ้อเห็ดก่อนกันครับ ตอนนี้ต่างคนต่างหานะครับ เป็นป่า ป่าสาดครับ ป่าสาดป่ากุงครับผม ตอนนี้กำลังเห็ดเผาะเพิ่นกำลังเริ่มออกครับ แต่ผมก็บ่ทันได้จักดอกนะครับ โอ้ เบิ่งพี่กำลังขวดเคลียร์กันมานึ่งทึ่งเถิดเลยครับ โอ้ โอ้ หาครับหา โอ้ พี่เพิ่นว่าได้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง พู้น ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งครับ เพิ่นว่าได้สองดอกแล้วครับ ไปเบิ่งหน้าตาเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะสิเป็นจังไดนะ <laughs> ใจ ไปเบิ่ง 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 จังไดครับ โอ้ พี่น้อง นี่หน้าตาเห็ดเผาะครับ ขออนุญาตเบิ่งครับ โอ้ นี่ครับ เห็ดเผาะสองดอกครับผม นี่กำลังเห็นหน้าตาเพิ่นครับผม นี่ครับ เด็กน้อยครับ ตามวิถีชีวิตคนอีสานครับ เด็กน้อยก็มาหาเห็ดเผาะคือกันครับพี่น้อง เออ เอากำลังขวดเคลียร์ครับ มันก็สิเป็นป่าแบบเต็งรังนะครับ เป็นป่านี่ครับ เราเห็นออกดีครับ โอ้ พี่เพิ่นได้อีกแล้วครับผม สามดอกครับพี่น้อง โอ้ หมานหมานครับ หมานหมานครับ หมาน หาครับ หา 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 ครับ ส่วนหนุ่มอุบลเองก็บ่ได้จักดอกเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs>
เจ้าของขอแต่หมากไอ้เนี้ยก็มาเหลื่อม
ๆ นี่ครับ เพิ่นได้อีกแล้วครับ สองสามดอกครับ สงสัยซุ่มนี่มันออกครับ บริเวณนี้มันออกเห็ดครับพี่น้อง เห็ดมันออกครับ วางนี้
มันกองกันอยู่ โลละ 800
พี่เพิ่นบอกว่าโลละ 800 ครับพี่น้อง โอ้
บ่มีปัญญาซื้อกินหรอก
ครับ เนาะ หมู่เฮาเจ้าข่อยก็บ่กล้าซื้อกินแล้วเนาะ โลละ 800 เนาะ มือมันขวดไว้ไว้ได้พี่น้องเอ้ย มา
อีหยัง
<laughs> ขวดจนอันนี้ ขวดจนรถแมคโครอันนี้พังละครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้จักดอกอยู่นี่ รถแมคโคร เฮาก็ขวดกับเคลียร์พี่น้อง เคลียร์เบิ่งครับ อุ้ยน้อง เบิ่ง นี่ นี่เห็ดครับพี่น้อง ว้าว พี่น้อง ไปเห็นเห็ดเผาะ เบิ่ง นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> อ้าย เห็นเห็ดเผาะสองดอก นี่ เห็นเห็ดเผาะสองดอก
เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง
โอ้ย ได้สองดอกพี่น้อง กำลังได้ทอทุนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเลย <laughs> หา หา เบิ่งพี่เพิ่นครับ อ้าย พี่เพิ่นเคลียร์นำคลองน้ำครับพี่น้องเพิ่นครับ จังสี่เพิ่นก็ออกครับ ออกนำคลองน้ำไปครับ
นี่คือเอาแน่นอนเว้ย
ใส่ โอ้ มันกำลังออกนะ นี่ครับ
ออก นี่ นี่ นี่
อุ้ย กำลังออกครับ กำลังออก
อุ้ย เนี่ย
ว้าย ผู้ครับ ผู้
อุ้ย มันเนี่ยพี่ เบี้ยมัน
โอ้ เบี้ยมันแม่ โอ้ย โอ้ย หวาน
ได้ได้นะ
เคลียร์เบาๆ โอ้ ได้อีกแล้ว จ้า <laughs> บ่ เคลียร์เบาๆ เคลียร์เบาๆ จัก บ่ฮู้จักเห็ดอีหยัง
บ่ บ่ เคลียร์เบิ่งก็เลยพ้อ
อันนี้ อันนี้ดอกกระดอกหนึ่ง อันนี้ได้อีกแล้ว
ออกมาออกสั้นๆ แนวนี้ใช่ปะ
เออ เคลียร์แม่นบ่แม่เอ้ย
เราเคลียร์ลูก เคลียร์ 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 เคลียร์เข้าไป
เบิ่งครับพี่น้อง นี่เด้ครับ นี่ ฮะ ผมก็เห็นคือกันครับ เบิ่งแน่ ครับ มันอยู่จังซี่ครับพี่น้อง ดูจังซี่ครับ เคลียร์เบิ่งครับ
โอ้ แต่มันหลายเลย